เนี่ยหัวจิตหัวใจ เราไม่ได้ฝึกได้หัดนี่ไปข้างหน้ามันจะเบื่อไหมเบื่ออีก เหมือนกับลงไปลงทุนไป ทุนมันไม่พอเงินมันไม่พอ ก็ต้องไปหาทุน เพื่อจะไปหาขุดทองอะไรใช่ ไปขายแรงงาน หลวงพ่อถึงมาทบทวน มันไม่ใช่เรื่อง ผู้วิเศษเลยนะต้องเข้าใจนะ ถ้ามีสติมีปัญญาเข้าใจแล้ว ทำอะไรก็ช่างทีนี้ถ้าเราลงทุนไปแล้ว ทุนหายกำไรหด คนทุกคนอยากได้ยินไหมล่ะ อยากจะพบปะอยากจะเจอไหมไม่เลย รวมทั้งหลวงพ่อเลย ลงไปแล้วเนี่ย ทุนหายกำไรหด แต่ถ้าไม่ยืมทีนี้ ถ้าไม่กู้ ก็ขยับไปไม่ได้เสี่ยงทีนี้ เสี่ยงมากเลย ไปโดนคนที่ไม่นั่นนะบางทีบางคนนะชีวิต บางทีมีครอบครัว สร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยกันนะ อยู่ไปอยู่ไปเบื่อ ต้องแบ่งสมบัติ อย่างนี้เป็นต้น ต้องแบ่งสมบัติที่มีอยู่ที่หา แต่มีบางรายเหมือนกันว่า เอาเถอะใครจะเอาก็เอาเป็นต้น เพราะต้องมาแบ่งเนาะ ที่อยู่ที่อาศัยแบ่งที่แบ่งทางแบ่งโน่นแบ่งนี่เป็นพี่เป็นน้องกัน แต่บางคนทีนี้ไปสร้างเนื้อสร้างตัวได้เขาไม่ใส่ใจแล้วเขาก็ โอนให้คนนั้นโอนให้คนนี้โยนให้คนอื่น คนที่เลี้ยงดูพ่อแม่รู้จักบุญคุณ มันก็มีความสุขระดับแต่บางคนทีนี้ เขาไม่อยากโอนให้เพราะว่าโอนให้ก็เอาไปผลาญแน่นอน เอาไปเผาไปผลาญแน่นอน คงรักษาทรัพย์ไว้ไม่ได้หรอกอย่างนั้นเอาละทีนี้ เป็นเหตุละ ทะเลาะเบาะแวงกัน ยุ่งนะ อย่างนี้ วันนี้จริงๆหลวงพ่อว่า วันเสาร์เนาะก็ รายการพินิจรักพิทักษ์ด้วยใจ อยู่ที่สวทมหาสารคาม คลื่น FM 106.5 เมกะเฮิรตซ์ เวลา 11 โมงเช้าถึงเที่ยงเนาะเมื่อวัน แต่ถ้าสมมติว่ามันประกอบกันสุขภาพกายก็ดีสุขภาพจิตก็ดีเนี่ย แล้วสิ่งเหล่าอื่น มันก็เป็นผลเหมือนกันกำลังใจ เข้มแข็งเลย หลายหลายคนทุกวันนี้มันก็มีมาตลอดถ้าเรื่องอย่างยกตัวอย่าง เกิดแก่เจ็บตาย แต่บางคนโอ้ไข้ป่วยติดเตียงเนี่ยมันต้น มีใครอยากได้ยินไหมล่ะ เวลาเกิดอุทกภัยเกิดนั่นเกิดนี่ขึ้นมา ช่วยคนติดเตียง นี่แหละหลวงพ่อถึงว่าหน้าบ้านบางทีเราก็บอกโอ้ บ้านนี้อยู่แล้วมีความสุขก็ต้องการอย่างนั้นแหละทุกคนก็ต้องการอย่างนั้น บ้านนี้อยู่แล้วรวย บ้านนี้อยู่แล้วมีความสุข แล้วทำไมมันแตกเล่ากันนะ ก็ติดป้ายแค่หนังสือกัน หนังสือบ้านนี้อยู่แล้วมีรวยอยู่บ้านนี้ อยู่แล้วเป็นเศรษฐีอะไรลักษณะ เป็นตัวหนังสือใช่ไหมขึ้นป้าย แต่มัน ต้องซึมลึกไปในหัวจิตหัวใจของเราเนาะ จะเป็นเศรษฐีได้ จะเป็นคนดีได้ เพราะกรรมใช่ไหมการกระทำเป็นต้น ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆนะ ไปให้เขาทำนายทายทัก อันนี้แหละทีนี้ด้วยความงมงายที่หลวงพ่อว่านะ งมงายเกินไปแล้ว แต่บอก นับถือศาสนาพุทธทำไมอับปัญญาเรา หลวงพ่อถึงว่าต้องมีปัญญานะ แสงสว่าง แห่งปัญญาแสงสว่างในหัวจิตหัวใจของเรา ยิ่งกว่านะถ้าหลับตาเนี่ย ตาเนื้อเรามองเห็นระยะประมาณ30โล มันกับแผ่นฟ้าเนี่ยครอบแล้วมันสุดสายตามันครอบ ลองไปลองดูเลยไม่ไปเจอแผ่นฟ้าไหมอย่างนี้เป็นต้น แล้ว <coughs> ถ้าหลับตาเข้าไปแล้วทีนี้ ถ้าใจเราทีนี้ มันไปไหนไปไกลเลย ทะลุทะลวงไปหมดเลยหัวจิตหัวใจเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ มันก็ต่างกันทำไมท่านเน้นคำว่า ทาน ศีลภาวนา ให้ทาน สละแบ่งปัน กำจัดความตระหนี่ถี่เหนียว ศีลเบื้องต้นเบื้องต้นเลยนะ ถ้าเราทำตามศีลเนี่ยเราก็ไม่มีการคดโกงกันไง ไม่ใช่ว่ามือถือสากปากถือศีลอะไรนะไม่ใช่ว่า ปากว่าตาขยิบอะไรลักษณะ อย่างเงี้ย แล้วที่สุดคำว่าภาวนา ให้มันเกิดมันเป็นภาวนาพูดถึงนู่นวิปัสสนาความรู้แจ้งเหมือนกัน รู้จักเขารู้จักเรา รู้จักรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองอย่างเงี้ย มันก็ง่ายไงถ้าเราทำความเข้าใจ เวลาว่างทีนี้เราอยู่กับพุทโธ ที่ผ่านมาทีนี้ เอาบุญกุศลเป็นข้ออ้างเราก็หลายๆคน ก็อยากได้บุญได้กุศล แต่หลงในบุญไหมล่ะ ถ้าหลงในยุ่งไหมนะ ทำบุญจะได้รวยขึ้น ไม่ทำก็รวยหรอกถ้าเราหากินถูกช่องถูกทางอย่างเป็นต้นไง ถ้าจะ บอกไปทำบุญวัดนี้ถึงจะรวยโอ้ ไม่ใช่หรอกถ้างั้นคนจนๆคนที่ไม่มีอะไร ก็ไปทำบุญจะได้รวยขึ้น ถ้าไม่ได้กล่าวว่าทำบุญตรงนั้นทำบุญตรงนี้จะรวยขึ้น ถ้าทำแบบที่ เขาบอกว่าหลง เอาละทีนี้ มันจะจนลงอะที มาทำบุญจนหมดเนื้อหมดตัวพูดถึงว่าทรัพย์สินภายนอกเนี่ยนะ ไม่มี ต้องยืมคนอื่นกลับบ้านนะยุ่งเลยอย่างนี้ <laughs> ยุ่งเลย คำสั่งสอน ท่านบอกว่ารู้จักกำลังของตัวเอง รู้จักกำลังของตัวเอง อย่างนี้ ต้องวางแผนต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนว่าสิ่งเหล่านี้เป็นลักษณะอย่างนี้มาทำไมแม่ต้องมาทำบุญให้ลูกอ้าวก็นั่นแหละหลวงพ่อถึงได้บอกว่า พญามัจจุราชหรือความตายเขาบอกว่าแม่เกิดก่อนแม่ตายก่อนเธอมีไหมล่ะเขาวางคิวไว้งั้นหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่เลย บางทีลูกคนเล็กเลยซ้ำไปอย่างหลวงพ่อเนี่ย มีพี่มีน้อง มีญาติมีพี่น้อง น้องก็ตาย บางทีหลวงพ่อถึงเอามาห้อยไว้ เป็น คงไม่ต้องอะไรมากก็เป็นที่ว่า อยู่ในความทรงจำเห็นภาพเห็นอะไร น้อง ครูอาจารย์ก็ดีอะไรก็ดี เพื่อนพ้องน้องพี่เป็นนักบวชนักพจน์ด้วยกันก็ดี ฮะ ก็ชอบห้อยไว้ รวมกันตรงนี้เนี่ยพวกที่ตายแล้ว เราก็เช่นกันทีนี้เราอย่าไปประมาท อย่าไปเพราะบอกอยู่เสมอเตือนตัวเองอยู่เสมอนะว่าอายุมากขึ้นอายุมากขึ้น ใครก็ช่างเถอะถดถอยไป พละกำลังถดถอย จะไปอ้อนกันนะ บอกให้กำลังมัน พละกำลังเราเหมือนเดิมอย่าไปอ้อนนะ อ้อนก็ไม่ได้หรอก อ้อนก็ไม่ได้ เมื่อยล้าอ่อนแรง เพราะใช้มันมามาก อย่างแข้งขาเราเนี่ยมือก็ดี เท้าก็ดีอวัยวะทุกส่วนที่ใช้มา แต่ธรรมะสอนให้หัวจิตหัวใจเข้มแข็ง ด้วยเหตุด้วยผลทีนี้อย่าไปงมงาย ถ้างมงายก็ยุ่งเลย ต้องมีสติมีปัญญาต้องมีสติมีปัญญา แต่คนไปทำลายตัวเองอะทีนี้ทำลายตัวเองแบบไหน ก็ทำลายด้วยสิ่งเสพติดทั้งหลายทำลายอารมณ์รวมในชีวิต ไปทำความชั่ว ไปทำความชั่วทำกรรมชั่วนั่นนะ ยุ่งเลย แก่ก็แก่ไม่ดีหนุ่มก็หนุ่มไม่ดี ถ้าไปทำความชั่ว ถ้าเราทำแล้วเนี่ยคนอื่นไม่เห็นเราก็เห็นนะ ในลักษณะอย่างนี้ วันนี้ก็เช่นกัน พรุ่งนี้ก็เช่นกันณ ตอนนี้มันเป็นปัจจุบัน ปัจจัยภายนอกสำคัญไม่สำคัญนี่ปัจจัยสี่แต่ท่านไม่ให้ไปลบล้างด้วยกันวิธีไปโกง ไปโกงเข้ามาไปคดเข้ามาไปหลอกลวงเข้ามาไง หากินในทางที่สุจริต มีความสุขกว่า ทางทุจริตแน่นอน เราไม่รวยหรอก แต่เราพออยู่ได้อะไรลักษณะ เราไม่รวยหรอกทรัพย์สินเงินทอง รวยแล้วก็ด้วยไปด้วยไม่ได้เหมือนกับที่หลวงพ่อว่า ถ้าคนทุกคนเกิดขึ้นมาเนาะบางคนก็มีมากเลยนะ ที่เป็นหลายหลายพันไร่เป็นต้น เอาไปด้วยได้ไหมเอาไปด้วยไม่ได้ เอาไปด้วยไม่ได้ ถ้าต่างคนต่างเอาไปได้แล้วโหยุ่งเลย มีรถกี่คันเวลาตายเอาไปด้วยเอาไปส่งโอ้โหยุ่งเลยน้องพ่อก็ทิ้งสิ่งเหล่านี้ไว้ในโลกนั่นแหละ ให้คนอื่นดูแลให้คนอื่นดูนะใช้สอยต่อไปอย่างเป็นต้น แต่เรา ดำรงคงไว้ซึ่งคุณงามความดีไหมล่ะปกติไหมอย่างยกตัวอย่างลูกหลานนะ ถ้าไปตามความคิดของตัวเองนะ ทำตามความคิด ความคิดมันร้ายเนาะ เวลามันคิดชั่วพระไม่ทำชั่วนี่ยุ่งเลย ถ้าพระเวลามันคิดอยากไปทำดีดันไม่ทำเลยนี่แย่เลยเนาะ ต้องตามดูมันนะ ตามดูความคิดของตัวเอง วันนี้ถ้าพูดถึงตามหลักหลวงพ่อแต่ยังต้นเดือนอยู่ เสาร์ที่6อย่างที่หลวงพ่อบอกเสาร์ที่6ผ้าจีวรกันคนคิดชั่วไม่ได้ ถ้ากันคนคิดชั่วได้โอ้ง่ายนะหลวงพ่อว่า ง่าย เอาไปห่อไปห้อยไปที่ไหนโอ้ แต่มันรำลึกนึกถึงดีนี่รำลึกนึกถึงกับคนที่ไป รับศีลเนี่ยที่หลวงพ่อไม่ให้ความสำคัญกับศีลไม่รู้ทิ้งไว้ที่ไหนนะ ไม่เคยที่จะนำไปปฏิบัติเหมือนกัน รับรู้ว่าตามหลังพระ คนเมาก็ว่าได้ดังด้วยเสียงดังด้วย แต่ไม่ได้นำไปพืชปฏิบัติ มันก็เลยไม่เกิดอานิสงส์ ไม่เกิดบุญคุณรู้เลยที่สุดของมันก็ไม่รู้จักบุญคุณนั่นเอง ความคิดต่างหากเราทีนี้มีสติมีปัญญา สกัดกั้นทำตรงนี้ไม่ดีเลย เลิกดีกว่าถ้าทำอยู่แล้วเนี่ย ถ้าทำอยู่แล้วถ้าทำชั่วอยู่แล้วก็เลิกทำชั่วไปทำดีดีกว่า ทำดีอยู่แล้วทำให้มันมากๆขึ้นอย่างนี้เป็นต้น ตึกรามบ้านช่องถนนหนทางก็ดีแล้วก็ดี เจริญวัตถุแต่หัวจิตหัวใจมันเสื่อมไปไหนล่ะ หัวจิตหัวใจทำไมมันตกต่ำ โจรผู้ร้ายทำไมเยอะมิจฉาชีพทำไมเยอะ ก็เขาเรียกว่าค่าครองชีพมันสูง ค่าน้ำค่าไฟก็สูงค่าใช้จ่ายมันมากขึ้น แต่รายรับมันเท่าเดิม คนที่มีประจำนะ คนที่ไม่มีทีนี้ไม่มีแม้กระทั่งรายรับทีนี้ยุ่งเลยเนี่ยเดือดร้อนเนาะ เดือดร้อนแต่สู้เป็นคนงาม สู้เป็นคนดีเถอะเนาะ เราจนก็เราอย่าไปจนคุณงามความดี เราจะมีมากด้วยความชั่ว ดีดีกว่าเนาะดีกว่าชั่ว ทำดีดีกว่าทำชั่วอันนี้ก็เช่นกันหลวงพ่อลาไปก่อนเนาะ โอกาสหน้าคราวหน้าพบกันใหม่สาธุสาธุสาธุ